จ้าน้องออย
สวัสดีค่ะ
จ้าพี่มาเยี่ยมวันนี้เนาะอยากจะมาถามนะคะว่าที่อาการที่ว่าเป็นนิ่วในไตนะคะน้องออยเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ ตอนแรกมันก็เจ็บท้องอย่างแห้งล่ะค่ะ
ดิ
มันเจ็บตอนแรกๆมันเจ็บสันหลังค่ะ
เออ
เจ็บสันหลังลงมาแอวโดนเติบอยู่2-3 เดือนพุ่นล่ะมันจึงไม่มีอาการที่รุนแรงเจ็บท้องบักอย่างแห้งเหี่ยวเป็นเลือดเลยค่ะ
อืม อืม
เข้าโรงพยาบาลจุฬาเลยบัดนี้เพิ่นก็หมอก็จัดการแบบรวดเร็วเลยค่ะ
อืม อืม
หมอก็ดีดีเพิ่นก็เอาสายยางเข้าไปก่อน บัดนี้ใส่สายยางเข้าไปเพิ่นบอกว่าให้มาพักฟื้นให้ไตปกติก่อนเดือนหนึ่งสิผ่าค่ะ
ไตบวมบ่คะที่ว่านะ
มา แม่นค่ะ ไตบวม ไตบวมเป็นน้ำเลยค่ะ เพราะว่ามันเข้าไปในแกนใจกลางไตเลยมันผ่าบ่ได้ง่ายๆคันบ่ฟื้นไตซะก่อนบัดนี้ก็มาอยู่พักฟื้นก็เรียนเฟซเรียนไลน์ไปพ้อพระอาจารย์ผู้หนึงค่ะเพิ่นก็บอกว่า
อืม อืม ค่ะ ให้กินสมุนไพรอะนะ
กินสมุนไพรอันนี้ลองเบิ่งเด้อว่าซั่นเพราะว่าข่อย
ใส่อันใดที่พระอาจารย์เพิ่นแนะนำ
อันนี้ค่ะ
พอลีนาเคดีเท่านี้เนาะเอาชุดนี้เลยจ้า
นี่ล่ะค่ะ กินเลยค่ะ แม่น กินเลยบาดนี้ก็ กินแค่15ฝาค่ะ นิ่วฟงดองๆออกมาสองเม็ดก่อนตอนแรกหมอว่านิ่วมี3ตัวอยู่ในหันแต่ว่ามันไปอุดหูท่อระบาย
ก่อน อืม จ้า
อุดไอ้ปัสสาวะ
อืม
ท่อระบายอันเหนียวเฮานี่ล่ะค่ะ
จ้า
มันมีสามเม็ดแต่ว่าเม็ดหนึ่งมันไปอัดสองเม็ดหนึ่งมันอยู่ในใจกลาง ไตค่ะ
ใจกลางไต
ก็เลยกินเพื่อที่แรก3ฝา แล้วก็ไปนอนนอนหลับดีค่ะ กินอันนี้
จ้าเออ
นอนหลับดีแต่ก่อนนอนบ่หลับ แล้วก็มีดีหลายอย่างค่ะ เล็บที่เคยเน่าก็เศร้าเน่าค่ะ
อืม
เบิ่งเลย
อืมอ๋อ
อันนี้มองนี่เคยเปื่อยก็เศร้าเปื่อยค่ะนี่
จ้า
ดีหลายอย่างผมนี่ก็ ปวงแล้วแต่ก่อนผมบ่ยาวเร็วนะคะ
ตั้งแต่กินมาเนี่ยกิน
มากินอันนี้ผมยาวผมยาว
เออกินได้โดนบันไดเหรอคะนี่ไอ้
ค่ะ ตอนนี้กินเบิดไป 2ขวดแล้วค่ะ
พอลีนาเคดี
นี่ขวดที่
สองขวดใช้เวลา
3 นี่ขวดที่4แต่ว่าอ๋อยกินระยะ
2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง
กินเดือนหนึ่งค่ะกระชับกระชับเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะ อืม
ไอ้ บริษัทเพิ่นว่าให้กินเป็นเดือน อ๋อยอยากเศร้าอ๋อยนำเลยค่ะ เพราะว่าเสืออาจารย์อาจารย์เพิ่นว่ากินหลายเศร้าหลาย <laughs> ก็เลยกิน แต่ว่าหลับ <laughs> คือคนเมาเราเนี่ยค่ะมันถ้ากินหลายๆแต่ว่าเฮาก็บ่ต้องไปกินหลายเด้อค่ะคันบ่เป็นหลาย
เออ จ้า
แต่ว่าอ๋อยนี่อยากเศร้า แต่ว่าอ๋อยกับเขากับอันนี้
ได้
บ่ได้มีความรู้เรื่องว่าสิแก้เรื่องนิ่วเลยเด้อมีแต่พระอาจารย์มันว่าเป็นตับอักเสบ
เพิ่นก็ยังเศร้า
แต่อ๋อยเอามากิน นิ่วออกมาเลยค่ะ <laughs> 3 ตัวออกมาหมดเลยค่ะบ่คิดว่าเจ้าของสิได้ผ่าได้ต่อไปนี่
เออ อ่าแล้วถ้าตอนนี้ถ้าผู้ใดเป็นนิ่วหรือเป็นโรคคือน้องออยอ่ะเพิ่นจะบอกเพิ่นว่าจังไดคะ
แต่ โทรมาเลยค่ะ โทรมาถามบ่ต้องไปถามบริษัทโทรมาถามบ่อยนี่ 0653871146 โทรมาโหลดค่ะบ่ต้องโทรบ่ต้องไปถามบริษัท
อยากรู้อยากดีอยากเศร้าโทรมาหาผู้เป็นเอง
โทรมาบอก โทรบอกผู้เป็นค่ะโทรมาหาผู้เป็นเด้อ
เนาะกิน
จ้า
ตอนนี้สบายตัวขึ้นยัง
บ่ต้องไปเชื่อบริษัทเชื่อผู้กินคันเป็นโรคนี้นะคะ
จ้ะ
แต่ว่ากับเป็นโรคเชื้อราเด้อกับเป็นโรคแนวหูเปื่อยมือเปื่อยนี่โทรมาเลย เพราะว่าออยเป็นโรคนี้ค่ะ
อืม จ้ะบอกได้มั่นใจได้เนาะ
บอกได้มั่นใจ100%ค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณจ้า
โทรมาเลยค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ